จักดอกแม่จักดอกพ่อ จักดอก
เก้าดอกลูกเก้าดอก
แล้วนะคะ ตอนนี้
มาฮอดจอดถึงแล้วครับเดี๋ยวพี่บิ๊กเดี๋ยวให้พี่บิ๊กกำลังนะครับทีมงานโตโตเกียวมิวสิกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจาก
ไปปั่นคอไหม
<laughs>
นี่พี่บิ๊กมาแล้วนะคะหลังเวทีค่ะตอนนี้เพราะว่าอีกสักหน่อยจะได้เวลาทำการแสดงของทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ
มันทีมันขับแคบหน่อย
มันหอน
ขออนุญาต
<laughs> ขออนุญาต ครับ
เอ้ย ผมเสียงอัน หลายหลายงานหลายหลาย
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านตัว
ฟินแลนด์เอ้ยผู้ใหญ่บ้านอันนี้อันอันนี้ตัวอันนี้ตัวจริง
ตัวปลอม อันนี้เป็นเป็นเป็นไม่ไอเป็นซื้อซื้อแต่ว่าตัวจริงไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
<laughs> อืม ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านตัวจริง
ครับ
อันนี้ตัวปลอม
มาหอดจอดถึงแล้วครับเทื่อแรกเลยครับนี่
ครั้งแรกบนเวทีเพชรลำเพลิน
ที่มา
แล้วก็ครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสองเนี่ยลูกเด้อยี่สิบสองมิถุนาที่ว่ามันจะปิดฤดูกาล
แม่นบ่วะนะอย่าเด้แม่นบ่
เรียบร้อย
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น
สวัสดีครั
วันปิดฤดูกาล
บ
ที่ว่าแม่ทักไปแล้วหนูบอกว่าให้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุภูสุคนครับ
ยี่สิบสองที่ สาร
นี่
ผม
ครับบ้าน
สารคาม
เลยสารคาม้
ตอนนี ทีมงานโตเกียวมิวสิกได้มาหอดแล้วพี่น้องครับ
เข้าใจมาดิแม่
เป็นจังไรเนี่ยเนาะผู้อยู่ทางหน้าก็ได้ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วไปเนาะ
มื้อนั้นคำตัวว่างบ่ว่าอยากให้ไปมั่วหน้าฮ้าน ไปรีแลกซ์จังมือนะ
มาเด้
ใช่อยากไปเต้นนะ
อพี่เด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปเต้นหน้าฮ้านพี่
ว่างแม่ว่างไปว่าง
ขอสักวันว่างว่างผมปล่อยวางสักวัน
พี่พี่น้องน้องพ่อพ่อแม่แม่ เบิร์สุภูสุ
เออปล่อยว่าง
แม่แม่พยายามหามือเจ้าของว่างที่สุดน่ะ เออแม่พยายามหาบ่ได้มือหนึงก็ต้องเอามือหนึง
เดี๋ยวอีกสักพักสิได้เริ่มทำการแสดง
งานหลายครับพี่น้องถือว่าเป็น เป็นบุคลากรของประเทศ
จากทีมงานโตเกียวมิวสิก
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ
แสดงบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลิน
พี่น้อง ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะ
น้องไม่น้องไม่มาอยู่ขอนแก่นน้องไม่
ครับผมสิเป็นจังใดนั่น
อืม
กันยังหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดือนแรกครับมาอยู่เดือนแรก
ขอบคุณมื้อนี้บ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับมื้อนี้
รถติดแห้งคนแบบว่า
คนคนกำลังเริ่มเต็มบ้าน
ก็เลยกรุงเทพ
หุ่นดีหน้าตาดีวันละอ่อนเนาะละอ่อนได้แต่ทีมงานพร้อมแล้วเด้อบนเวที
ครับครับ
พ่อ
โอเคครับเตรียมตัว ขึ้นอีกแล้วสองชั่วโมงครึ่งบอก
โมงนะครับ
วันนี้มาในรูปแบบของ อินดี้วาไรตี้นะคะ
ได้
ก็คือว่า ถือว่ามีคำว่าล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทาน
เนี่ย
โตเกียวมิวสิกจวด จวดอินดี้วาไรตี้
เมื่อนี้ที่บอกบอกมะพร้าวมาขายที่มะพร้าว
ว้าว
ประกาศประกาศมาขาย
จะแมนเนาะจะแมนเนาะ
ประกาศมาขายเลย
สวนมะพร้าวว่าสวนมาขายสวนมะพร้าวมาเนี่ย
รับเพื่อนกับมารับเลยยานมาเนี่ย
นั่นน่ะจะแมนเบิดเนาะ
วันนี้วันนี้ฉีกแนวเล่นวะฉีกแนวเลยมาเนี่ย
ทางไหนมาพ่อกับแม่เด้อ
เนี่ย ครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่บิ๊กครับขอบคุณ
อาศัยกันด้วยลูกเด้อ
ครับ
พี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ยี่สิบสองเจอกันอีกยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เจอกันที่นี่บ้านแพง
บ้านแพง
ครับ ครับ
เมื่อนั้นจะพาลูกไปเต้นนะฮะแล้วพวกใส่หัวเมื่อนั้น เมื่อนั้นแม่ก็จะปล่อยกันล่ะปล่อยปีปล่อยเปีย
ว่า
ไป
แม่นมาล่ะ
ไปอีหลีลูกแม่จะลงไปหนาหาน้ำกันกูล่ะ
<laughs> พี่น้องเพิ่งเอาเอาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่บิ๊กครับขอบคุณ
ค่ะ
ได้ นี่บรรยากาศครับมื้อนี้เจอแล้วนะครับ
เอาแน่จักหน่อย
น้องๆลูกๆนะครับที่เป็นศิลปิน เห็นตรง เดี๋ยวใครจะใคร
ใส่ชุดนี้
ตื่นหัวเดินไฟดับ ก็ว่าตั้งแต่สีเดาแห้งๆสันดอก
ขอบพระคุณครับพี่น้องขอบพระคุณสุโขทุกคนครับตลาดเวทีขอบพระคุณทางวัดขอบพระคุณพุทธ
เอา
นะครับผมขอบพระคุณทางทีมงานเพชรลำเพลินแม่พรนะครับผมโอกาสหน้าฟ้าไม้สิมารับใส่บริการพี่น้องคือเก่าฝากทีมงานโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องเป็นค่ายเพลงใหม่ครับติดตามได้ทางช่องทางแฟนเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับอ่ายูทูบกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกคือกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับพี่น้องเอ๋ยบ่อยากไก่จากนากันเวลาผ่านมาไรบ่อยากไก่จากเจ้าเวลานั้นหากไรมาไก่ขอให้ไก่ตั้งแต่บ้านหัวให้หน้าสวนเด้อไก่ขอให้ไก่ตั้งแต่ม่วนหมูหน้ากาเราซุ่มหมูว่าจากเราสองคนเฮาอย่าได้ห่างถึงสิอยู่ต่างบ้านขั้นเบาอย่าต่างกันพี่น้องเอ๋ยอันหอดเวลาแล้วสิขอลาดอกไปก่อนขออำนวยอวยพรสุขสวัสดิ์ทุกท่านศรัทธาเจ้าผู้สุคนซะแล้วพี่น้องเอ๋ยสำหรับวันนี้
พบพ่อกันไหมนะพี่น้องนะ
ทีมงานโตเกียวมิวสิกขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
คือทอดโตเกียวมิวสิกนะพี่น้องเด้อ
บ
มันหวดมันแคบ ก็จะให้ฝากงานวันที่ยี่สิบสองเนาะอ่าวันปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินนะ
งาน
ฝากหน่อยครับอ่ะ
ไม่ครับวันนี้ ฝากพี่น้องนะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ
ไม่ไม่ใช่มิมิถุนายน
ยี่สิบสองมิถุนายนนี้นะครับพี่น้องยี่สิบสองมิถุนายนฝากปิดฤดูกาลเป็นลำเพลินพอพี่น้องพร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิก
ครับ
ยกทัพ ลงไม่ใช่แล้วประกาศบาทเนี่ยอยู่หน้าห้านล่ะ
โอ้โหขอบคุณคุณบิ๊กมากนะครับ
ครับผมเดี๋ยว
เมื่อนี้จะพาลูกลงไปอ่ามั่วนาดังลำโพงใส่ขวา
ใช่ครับก็เจอกันแน่นอนยี่สิบสองมิถุนาไปทุกคนแล้วก็คนในเซ่หมดเลยอ่า
อ่านะครับขอบคุณมากวันนี้ก็ถือว่าโอ้สั่งความสุขให้พี่น้องทั้งหลาย
จวดอีหลีจวดอีหลีพี่น้องเฮา
มันอีหลีเด้พี่น้องขนาดซ้ำนี้เด้ครับมืออยู่บ้านแพงวันปิดฤดูกาลของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
ให้มันก็นี่อีกเพราะว่าจะเปลี่ยนสคริปต์ไปไปเรื่อยๆแม่เปลี่ยนทุกเดือนครับสคริปต์
แสดงว่าคูณสอง ของแท้ฝากพี่น้องด้วยครับเจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ยอด
ยี่สิบสองมิถุนาครับผมเจอกันครับ
นะครับขอบคุณครับเอาขอบคุณลูกๆทุกคนทุกคนเด้อ
ครับขอบคุณแม่ด้วยแม่พ่อขอบคุณนะครับครับท่านครับ
ครับครับ นะครับมาถ่ายรูป แจ้งกันเลย มาไหมเอายังสั่นบอกเอาลูกๆอ่าเป็นแค่ไข่ก็ดีเนี่ยเนาะเสริมทับไหมด้านหลังที่เมาไหม
ศิลปินศิลปินมาเร็วแดนเซอร์มาเร็ว
มาลูก เอาเขารอเขารอเขาทำงานนะเขารอเอาโพสเลยครับ นะครับ นะครับ นี่คือทัพ ทัพใหญ่ ทัพใหญ่ของ โตเกียวมิวสิกพี่น้องครับ เออเอาน้องนีน่าอยู่ไหนนะน้องนีน่าไปแล้ว นีน่า ข้างบนแล้วเอาขอบคุณนะครับ
นู่นไงข้างหลังหน้าหน้าหน้า
ไหนล่ะเอาแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวขออนุญาตลูกสาวมามาแป๊บเดียวมาแล้ว
เอาพี่สาวล่ะ
สิบขวบสิบขวบนี่คู่กันครับ
เมียเตียงก็ได้นะ
นี่ครับนี่เลยนี่ครับนี่แหละ นะครับ นี่ขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้อดังแล้วดังอีกด้วยแล้วด้วยอีกครับมาเป็นลำเพิ่นเทือแรกมีเทือสองครับฝากในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอลำเพชรลำเพิ่นปะทะกันครับ โตเกียวมิวสิกโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไหนรูปเลยเขาถ่ายรูปถ่ายรูปรูป เอารูปแน่รูปแน่รูป
ถ่าย
อ่าถ่ายรูป
แน่
รูปได้ไหมครับ
ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูป
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่น้องครับ เอาดังๆนี่ปังๆโอ้แดนเซอร์ไม่มาเห่าครับ ว่าลงแดนเซอร์ว่าตื่น ห่าวอุ้ย
แต่มันไม่เย็นนะ
บอก
บอกปากอยู่มุมมุมอยู่
ศูนย์เถอะวะ ผู้ใดแต่งหน้าเนาะ
วิดีโอ
เดี๋ยวเรามาด้วยความสนุกสนานครับก็อย่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสงกรานต์แล้วเดี๋ยวจะได้เที่ยวสงกรานต์กันเนาะ ก็ขับรถกลับบ้านก็ใช้ความระวังเพราะวันนี้ก็มีเหตุนะครับ รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตวันนี้หนึ่งราย
โอ้โอ้
ไฟฟ้าหักสองรายนะครับเป็นเด็กน้อยอายุสามปี
เทียนหล่น
แบตบ่มีแบตดิ
สองผู้ขับรถเสียชีวิตนะครับ
ไอ้สิกลับแล้วนี่ ไอ้มั่มรถตู้วงบ่ได้บ่ได้ไปอยู่วงนี้เด้
และผมก็เอาข้าวหน้าจาก ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่พระเจ้าจะส่งของจังหวัดมาให้พวกเราอยู่พวกหนูนี่นะครับตอนนี้อันตรายแล้ว
นะครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับ
ใครเอาข้าวกลับบ้านก็ใช้ความระมัดระวัง
อ่ะ โอเคพร้อมที่ทำการแสดงแล้ว
พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้ว
โอเคครับโอเคครับ ด้านหลังเวทีบรรยากาศมึงนี่ แซ่บมากอ่าโอเคครับ